จ้ารถกระบะแคปแต่งซิ่งสภาพสวยเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันโฉมหน้าพลิกโลกปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงหลักหมื่น กับเจ้า isuzu dmax Space Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก ดูคลิปนี้มารับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดรถ All New D-Max เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันตามคำเรียกร้องสำหรับใครที่กำลังตามหาสายกระบะแคปแต่งซิ่งนะคะ หน้าหล่อคันนี้เลยพี่ๆ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่คือสภาพรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้เป็นตัว All New D-Max กระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ ใครที่ชอบสายแต่งซิ่งแต่งหล่อต้องจัดตัวนี้เลยพี่ๆมาพร้อมกับสีเทาสภาพสวย เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหน้าตัวนี้มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สวยๆสีดำนะคะ สีดำเงา มาพร้อมกับตัวสีเทานะคะ และรถสีเทาเดิมโรงงานสภาพสวยมาก และมาพร้อมโลโก้ของ isuzu dmax ด้านหน้า ตัวโคมไฟหน้าใสกิ๊กไม่มีร่องรอยการแตกร้าวพี่ๆ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนสภาพสวยตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ สวยครบจบพี่ๆ ตัวนี้ปีใหม่ด้วยไมล์หลักหมื่นด้วย สภาพด้านข้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์และไม่มีติดแก๊สพี่ๆ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าน้องแป๊บแต่งหล่อมาให้ ในส่วนของตัวล้อแม็กก็จัดล้อแม็กสภาพสวยมาให้พี่ๆขาขอบ สิบแปด ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ทั้งสี่ล้อ ในส่วนของตัวด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวทับทิมมาให้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Space Cab นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ด้านข้างมาให้อีกด้วย กระจกของตัวน้องก็จะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถพี่ๆ สวยงามมาก เบ้ามือจับนะคะ ตัวนี้ติดลายคาปรามาให้สวยๆนะคะ แล้วก็มีตัวกันลายมาให้อีกด้วยพี่ๆ เปิดมาที่ด้านในกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากพี่ๆ รถเพิ่งสปาเสร็จนะคะ ตัวนี้บอกเลยแค่ล้างจอดก็คือสวยแล้วพี่ๆ นี่ ตัวนี้เปิดกระบะแคปได้น็อตสวยเดิมนะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตให้ชมในส่วนของตัวรายละเอียดเม็ดอาร์คกันก่อนพี่ๆ ตัวนี้นะคะ แกะเม็ดอาร์คให้ชม เม็ดอาร์คเดิมๆ กลมๆ สวยๆ ชัดๆ จากโรงงานแบบนี้เลยพี่ๆ และตัวนี้ก็เปิดกระบะแคปได้กว้างกันเลยทีเดียวนะคะ น้องสวยมากเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้ปีใหม่ ด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะต่างๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของกระบะแคปกันก่อน ตัวนี้น็อตสวยเดิมเลยค่ะพี่ๆ ตัวรถคือเดิมๆมาก ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ ในส่วนของตัวกระบะแคปและตรงแผงประตูต่างๆนะคะพี่ๆ สวยเดิมมากตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูแผงประตูด้านหน้ากันบ้าง น็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยน แผงประตูดีไซน์ใหม่สวยงามมากนะคะ กระจกปรับลดขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะคะพี่ๆตัวนี้กระจกก็ยังสวยเลยนะคะ ตัวฟิล์มต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวน้องปีใหม่มาก เม็ดอาร์คต่างๆ ด้านข้าง คือสวยเดิมอะเส้นสาย เส้นสายด้านข้างนะ ดูคมชัดแล้วก็สวยพี่ๆ ตัวสีรถเบาบางนะคะ สีเดิมๆเคาะฟังเสียงได้เลยพี่ๆ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ ล้อหลังก็เช่นเดียวกันจัดล้อแม็กมาให้ทั้งสี่ล้อสภาพสวยเลยพี่ๆ นี่เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะ ที่ด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้แม็กไลเนอร์พี่ๆดูร่องรอยการใช้งานคือน้อยมาก อันนี้รถเพิ่งสปาเสร็จนะคะ ร่องรอยการขีดข่วนแทบจะไม่มีให้เห็นเลยพี่ การใช้งานนะคะเหมือนเขาจะเอาไปจอดไม่ได้เอาไว้บรรทุกสักเท่าไหร่นะพี่ๆดูจากตัวแม็กไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้าง ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ก่อนออกรถน้องแป๊บมีการตรวจเช็คนะคะ จากช่างชำนาญการมาให้นะโคมไฟยังคงสภาพสวยเดิมเลยค่ะพี่ๆดูก่อนนะคะ ใส่กิ๊กนะคะ ตัวไฟต่างๆ และในส่วนของตัวด้านหลัง ในส่วนของตัวเหล็กค้ำหลบป้ายใส่ไทเทเนียมเราก็แต่งมาให้พี่ๆสวยงามมากสติกเกอร์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ ตัวเปิดปิดนะคะ ก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ แล้วก็เส้นสายด้านหลังคือสวยมากพี่ๆรถสปาเสร็จมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูช่วงล่างพี่ๆตัวนี้ ช่วงล่างนะคะ สภาพสวยยางสแปร์มีมาให้นะคะ ตัวนี้คือเดิมมากเลย และผ่อนแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นพี่ๆคุ้มมากนะคะ ได้รถสภาพสวยฐานเงินเดือนของคุณลูกค้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถรับเจ้า All New D-Max คันนี้ไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลย เดี๋ยวแป๊บพามาชมอีกหนึ่งฝั่งของตัวรถกันค่ะพี่ๆ นี่โคมไฟสวยนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา สีตัวรถคือสวยเดิมมาก ตัวนี้เป็นสีเทาพี่ๆมีไฟเบรกดวงที่สามด้านบนให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้า All New D-Max คันนี้ สภาพน้องคือสวยนะคะ ตัวนี้เหมาะกับตัวปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น เดี๋ยวมาชมมาดูแผงฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ตรงประตู ตัวนี้กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับพี่ๆกระจกปรับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ คุมโทนดีไซน์ภายในไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือร่องรอยการชำรุดนะพี่ๆตัวนี้แผงประตูเดิมๆเดี๋ยวมาดูน็อตนะคะน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนมาเช่นเดียวกันสปามาให้ clean clean สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนี่คันนี้ต้องบอกเลยว่าน้องสวยมากในส่วนของตัวด้านหลังเนาะตัวเบาะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเงาเงาไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือว่าร่องรอยการชำรุดเลยค่ะพี่ๆค่ะและด้านหลังตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ของมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นุ่มมากๆพี่ๆนะคะ เป็นเบาะหนังเนาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะ หุ้มด้วยเบาะผ้าสวยๆนะคะพี่ๆนี่ เดี๋ยวเรามาดูกระบะแคปอีกฝั่งหนึ่งเนาะน้องแป๊บให้ดูทุกซอกทุกมุมน็อตสวยเดิมพี่ๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนเนาะ เข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ครบด้วยนะคะ กระจกสวยเดิมไม่มีรอยแตกร้าว มีช่องวางแก้วน้ำอ่ะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมในส่วนของรายละเอียดเนาะ ตัวเม็ดอาร์คกันบ้างขออนุญาตแกะให้ชมพี่ๆเม็ดอาร์คนะคะ คมสวยคมเดิมพี่ๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ คู่หน้าก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆไม่มีร่องรอยการฉีกขาดร่องรอยการชำรุดเนาะเดินได้ด้วยสีขาวสวยๆตัดด้วยสีดำสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบพี่ๆน็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตเข้ามาชมด้านในพี่ๆมาดูเลขไมล์กันต่อเลยคันนี้ โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำมากๆพี่ๆนี่เลขไมล์ของตัวน้องแค่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะพวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าพี่ๆพวงมาลัยสวยอย่างดีนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆเนาะ มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยตัวนี้นะคะ ไมล์น้อยมาก ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ พี่ๆ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลง ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้ปกติตัวนี้นะคะ ช่องเสียบ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมด มีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบหูฟัง แล้วก็มีเก๊ะใส่ของด้านหน้ามาให้เนาะตัวนี้ ฟังก์ชันระบบแอร์นะคะก็เป็นแอร์แบบอนาล็อกพี่ๆ ปรับได้ตามความต้องการเลยนะคะ เพิ่มความแรงนะคะ ความเย็นต่างๆได้เลยพี่ๆ ตัวนี้ก็จะมี power outlet มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่ของใส่เหรียญต่างๆ ได้ แล้วก็เป็นเกียร์ manual หก speed เป็นเกียร์ใหม่ให้แล้ว มีช่องวางแก้วน้ำมาให้ด้วยพี่ๆพร้อมเลยนะคะ แล้วก็มีเก๊ะด้านข้าง มาให้ใส่ของสัมภาระต่างๆ ได้ เบรกมือใช้งานได้ปกติ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีตัวเก๊ะมาให้นะพี่เนาะใส่ book service ต่างๆ ได้เอกสารนะคะ พร้อมเลย เดี๋ยวมาดูด้านบนกันบ้างตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวม่านบังแดดทั้งสองฝั่ง ตัวนี้นะคะ เพดานคุมโทนสภาพสวยๆเลยพี่ ไม่มีร่องรอยจงรอยเจิมเนาะไฟด้านหลัง ก็สามารถใช้งานได้ปกติกระจกมองหลังไม่มีร่องรอยการแตกหรือร่องรอยการชำรุดพี่ๆค่ะ ใครสนใจคันนี้บอกได้เลย น้องสภาพสวยและไมล์น้อยมากเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่คอนโซลด้านหน้าก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำตัวนี้เนาะดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่าย และภายในคือใหม่มาก เดี๋ยวแป๊บพาไปชมในส่วนของรายละเอียด ต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้ ไม่มีอะไรเยอะกระบะแคปตัวนี้ ถ้าใส่แม็กก็หล่อแล้วพี่ๆหรือใครอยากจะจัดทรงลงล้อนะคะ แต่งซิ่งก็สามารถพูดคุยได้เลยนะพี่ๆเนาะนี่สภาพด้านข้างทั้งสองฝั่งก็คือยังสวยยังเดิมพี่ๆเดี๋ยวแป๊บพามาชมหัวใจหลักของตัวน้องที่ห้องเครื่องกันต่อเลยจ้าสำหรับห้องเครื่องต้องบอกเลยว่าคานหน้าสวยเดิมค่ะพี่ๆตัวน็อตนะคะ คือยังใสยังสวยไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมมากแผงกันความร้อน ยังคงสภาพสวยพี่ๆไม่มีร่องรอยการชำรุดฉีกขาดเลยนะคะน็อตด้านบนก็เช่นเดียวกัน สวยเดิมแล้วก็รูกลมคมชัดนะคะ ฝั่งซ้ายของตัวรถกันบ้างน็อตสวยเดิมพี่ๆ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็สามารถประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันแป๊บได้เลยนะคะ แผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้เลยพี่ๆ ตัวนี้นะคะ ยังคงสภาพสวยเดิม อาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดเลย และตัวนี้ไม่มีรอยยกเครื่องหรือทำเครื่องเปลี่ยนเครื่องมาเลยพี่ๆ เป็นเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย ซีซี พี่ๆ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ รุ่นประหยัดน้ำมันเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบ สิบหก วาล์วก่อนออกรถมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ตรวจเช็คให้ จากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า สามสิบ รายการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์สูงสุด สอง ปีมาให้อีกด้วยพี่ๆ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่ต่างๆ เราก็เช็คดูแลให้ก่อนออกรถเช่นเดียวกันพี่ๆ ใครสนใจคันนี้เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า All New D-Max กระบะแคปที่แป๊บพามาชมวันนี้ สวยหล่อถูกใจคุณลูกค้าคนใดนะคะ ต้องรีบจัดเลยกับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max Space Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ จัดมาให้ด้วยล้อแม็กทั้ง สี่ ล้อ ยางปีใหม่ๆ ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวย และตัวน้องเป็นสีเทาด้วยพี่ๆ จัดมาให้ในราคาเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด และมาพร้อมโปรโมชั่นขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน ใครดูคลิปนี้มานะแป๊บรับส่วนลดไปเลยนะคะ จากน้องแป๊บแคปหน้าจอ บอกว่าดูรีวิวรับส่วนลดทันทีไปเลย ห้าพัน บาท สนใจคันนี้รีบติดต่อหาน้องแป๊บด่วนๆได้เลยพี่ๆค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า อยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของรีบจับจองกันแป๊บมาเลยนะคะพี่ๆ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย